นี่ก็จะมาแนะนำโปรแกรมชื่อ HeSuVi ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับ จำลองเสียงรอบทิศทาง ที่ใช้สำหรับหูฟัง เนื่องจากช่วงนี้เราก็ใช้ การเรียนออนไลน์ ซึ่งก็มักจะต้องใช้หูฟัง ปัญหาคือ เสียงที่มันออกจากหูฟัง มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเสียงมันอยู่ในหัวเรา ซึ่งแตกต่างจากการที่เรานั่งฟังจากลำโพง หรือว่าเรียน นั่งเรียนจริงๆ ทีนี้โปรแกรมนี้มันก็จะ ช่วยจำลองโดย มีรูปแบบให้เลือกหลากหลาย แล้วแต่ความต้องการ อันนี้ก็จะแนะนำวิธีการใช้งาน อย่างแรกเราก็ดาวน์โหลดโปรแกรมอันนี้มาติดตั้งก่อน ซึ่งโหลดจาก SourceForge โปรแกรมนี้เนี่ย จะเห็นว่ามันก็จะมี การทำงานหลายอย่าง อย่างแรกก็คือเป็นเรื่องของ Virtualization อันนี้ก็คืออันที่เราจะเลือกว่าให้เสียงที่มันออกมา จากคอมเราเนี่ยมัน ถูกจำลองอย่างไร ซึ่งก็แต่ละรูปแบบนี่คือแล้วแต่ค่าย ซึ่งไอเนี้ยเขาใช้โปรแกรม อัดตัวimpulse response มา เพื่อให้เราสามารถแปลงไอเสียงที่ออกมามันเป็นแบบนี้ได้ step ที่ 2 มันอันที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของ การตั้ง equalizer ในการ ทำให้เสียงที่ออกมาจากเครื่องเนี่ยมันเหมาะสมกับ คือปกติแล้วพวกอุปกรณ์หูฟังหรือว่าลำโพงมันก็จะมีการตอบสนองต่อย่านต่างๆ ที่มันไม่เท่ากัน ตัวนี้จะช่วยปรับให้มัน balance ให้มันสมดุล ซึ่งมันจะมีผลต่อการที่เราจะได้สามารถเข้าใจตำแหน่ง ทิศทางเสียงได้ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งอันนี้เราก็ สามารถเลือกได้ จากหูฟัง ว่าเราใช้ยี่ห้อไหน อย่างของผมใช้เป็น Audio Technica เราก็เลือก Audio Technica ATH NF MSR 7 ทีนี้ถ้าเกิดหูฟังของคุณไม่มีเนี่ย ก็ลองสามารถไป ดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์นี้ ก็คือ Auto EQ ซึ่งเราสามารถมาดู หูฟังว่าหูฟังเราเนี่ยมันอยู่ใน list นี้หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการโหลด ของ Beoplay ผมก็กดเข้าไป จากนั้นสิ่งที่เราต้องการคือ อันที่มันลงท้ายด้วยคำว่า Graphic EQ เพื่อที่ เราจะได้โหลดมันมา เราจะได้โหลดไฟล์นี้มา และติดตั้ง ในโฟลเดอร์ของมันก็คือ เราก็ใส่เราไปในเราก็สร้างโฟลเดอร์ อย่างนี้เรามีอยู่แล้วคือ Bang Olufsen เรา copy เอาไฟล์นี้มาใส่ในนี้ เราก็เปิดปิดโปรแกรมนี้ มันก็จะมีรายการขึ้นมา ทีนี้เมื่อ เรามาถึงตรงจุดนี้ สิ่งสำคัญที่ต้องทำก็คือเราต้องตั้งเสียงที่ออกจากเครื่องเราให้เป็น 7.1 ก่อน ตอนนี้อุปกรณ์ที่ออกก็คืออันนี้ speaker เราก็กด config เราก็เลือกจากปกติมันจะเป็น stereo เลือกเป็น 7.1 surround แล้วเราก็ config next ไปจน finish เมื่อเซตแล้ว ถัดไปต้องมาทำก็คือต้องทำการติดตั้ง driver ของ Equalizer APO ลงไปยังอุปกรณ์เราก่อน แล้วก็กดนี่ เปิด Equalizer APO Configurator เสร็จแล้วเราก็ ทำการติดตั้ง อันนี้มันติดตั้งไปแล้วนะ เราก็ วิธีการก็คือเราก็ติ๊กถูกแล้วก็กดโอเคมันก็จะติดตั้ง พอมันให้ติดตั้งเสร็จมันจะบอกว่าให้คุณ restart เครื่องมันไม่จำเป็น สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ restart audio service ก็กดแล้วมันก็ restart ให้ เสร็จแล้วก็เสร็จ ทดสอบได้ว่า มันใช้ได้ใช้ไม่ได้เนี่ย เราลองกดอันนี้ดู ถ้ามันใช้ได้แล้วเรากดชักปลั๊กออก เสียงมันต้องไม่ออก แต่ถ้าเรากดเสียบเข้าไป เสียงมันจะออกแบบนี้ ทีนี้ก็เหลือ step สุดท้ายก็คือ เราก็เลือก virtualization ที่เราต้องการ ซึ่งของผมก็ชอบSennheiser GSX รู้สึกเสียงมันค่อนข้างเป็นธรรมชาติดี แต่ก็แล้วแต่ มันมี Dolby Atmos มี DTS Headphone X มี SPX Pro Studio ของ Sound Blaster แล้วแต่คนชอบ ของ Wave NX อย่างนี้ แล้วแต่ ทีนี้มันจะมีประเด็นตรง หัวข้อนี้ไอ้ upmix matrix upmix ตรง upmix content นี่มันคืออะไร คือปกติเนี่ยเวลาเราฟังเช่นเพลง มันจะอัดมาแค่สเตอริโอถ้าสมมติเรามีระบบเสียง 7.1 Channel จริงๆ เสียงมันจะออกแค่ลำโพงคู่หน้า ซึ่งไอ้ลำโพงตัวอื่นเสียงไม่ออก ดังนั้นในนี้เราก็สามารถที่จะ upmix ก็คือมันทำการเอาเสียงจากฝั่งซ้ายไปออกลำโพงตัวอื่นด้วย ไม่งั้นมันจะออกแต่เฉพาะอันหน้าอันเดียว ซึ่งเสียงจะแตกต่างกัน แต่ก็แล้วแต่เราชอบเราอาจจะ ไม่ชอบก็ได้ เราอาจจะปิดก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำว่าเปิดไว้ก็ได้ ไม่งั้น เวลาเราฟังเสียงเสียงมันจะรู้สึกว่ามาจากข้างหน้าเดียวโดยที่ไม่มาจากข้างๆ อันนี้จะเป็นพวกเพลง แต่ถ้าเอาไปเล่นเกมเนี่ย เกมมันออก ส่วนใหญ่มันออก 7.1 Channel ได้อยู่แล้ว ดังนั้น เราก็ไม่ต้องไปเปิดก็ได้ ซึ่งโปรแกรมเองมันก็พอรู้ว่า เสียงที่ออกมาเนี่ยมันเป็นสเตอริโอหรือเป็น 5.1 หรือเป็น 7.1 มันก็สามารถตั้งได้ มันสามารถที่จะ detect ได้เอง ทีนี้เราลองมาดูความแตกต่าง อันนี้ผมจะปิดตัวแก้ไขอันนี้เนื่องจากมันสำหรับหูฟังผมที่เสียบอยู่ อันนี้ผมจะปิด Virtualization ก่อน ชนเราจะลอง เปิดดู ผมจะลองปิดมัน กลับมาเปิดใหม่ ผมจะลองปิด Matrix Upmix จะเห็นว่าเสียงออกจากลำโพงหน้าอย่างเดียว พอผมเปิด Upmix เรียบร้อย จะเห็นว่าเสียงมันไปออกลำโพงตัวอื่นด้วย โอเค